ครับ สวัสดีครับ มาชมง่ามไม้พยุงดำลายไฟนะครับ ตัวนี้ เป็นดำลายไฟนะครับ จะเป็นลายไฟตรงข้างหลังง่ามหน่อยๆนะครับผม ไม่มีแตกร้าวไม่มีตำหนินะครับผม ไม่มีแตกร้าวไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ งามนี้ สวยงามมากนะครับ ไม่มีตำหนิไม่มีแตกร้าวนะครับ เป็นไม้พยุงดำลายไฟนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับผม